อ่ะเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งไดร์ปัดน้ำฝนลงถังสองร้อยลิตรกันนะครับ ก็จะมีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมวัดได้ สิบเจ็ด ครับ แล้วผมก็จะจุดกึ่งกลางก็คือ แปดจุดห้า ครับ แปดจุดห้า ตรงนี้อ่ะ ผมก็จะ วัดตรงนี้ออกมาก็ประมาณ นี้ให้มันตรงกัน ลงมา ลงมา ลงมาประมาณ ห้าจุดห้า เซน ห้า เซน อ่ะ ลงมา ห้า เซน กึ่งกลางอยู่นี่ ห้า เซนครับ เราจะเจาะรูนี้กัน โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเจาะนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนดอกก่อน โอเค ครับ เจาะรูให้ลงไปให้ได้ก่อนครับ เจาะ โอเค เจาะรูใหญ่ๆหน่อยก็ได้ครับ โอเค ได้รูแล้วปุ๊บ นี่ เราก็จะอันนี้ลงไปครับ นี่ลงไปครับ ปึ๊บ ติดตั้งแนวนี้ครับ อันนี้ให้ดูวิธีอย่างละเอียดเลยครับ ติดตั้งแนวนี้ครับ โอเค ผมก็จะเริ่ม mark นะครับ mark mark จุดที่เราจะเจาะถัง ครับ วางได้เลยครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ผมก็จะเปลี่ยนละ นี้ให้ดูกันแบบละเอียดเลยครับ อ่ะ เจาะต่อเลย เจาะรูครับ วัดหน่อย โอเค ตก นี่ก็เริ่มใส่น็อตครับ อันนี้ก็พี่ๆทำกันได้อยู่แล้วครับ ใส่น็อตเข้าไปครับ ใส่น็อตเข้าไปครับ เดี๋ยวเราจะไปยึดตัวเมียด้านใน เราจะไปยึดตัวเมียด้านใน ครับ ส่วนตรงเนี้ยดูให้ดีครับ ถังมันจะลอย คือประเด็นสำคัญนะ เราต้องตั้งอันนี้ให้ได้ ถ้าเราตั้งอย่างนี้ปุ๊บ ไดมันก็จะเอียงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาแหวนมาลองตรงนี้ ลองช่วงนี้ให้ให้ฐานไดมันเสมอกับพื้นครับ ให้ขนานกับพื้นโลก งั้นเดี๋ยวเราก็หาแหวนมาลอง เอาอะไรลองก็ได้ครับ ครับ แล้วเราก็จะใส่น็อตตัวเมียเข้าไปข้างในครับ นี่ให้ดูแบบละเอียดเลยครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำเป็น อันนี้ทำเป็นแบบว่าลูกค้าสั่งใส่สวิตช์รีโมทครับ ลืมลองแหวน โอเค ลองแหวนก่อน ปึ๊บ ใส่ตัวเมียด้านในครับ ได้ปุ๊บแล้วเราก็ขันให้แน่น โอเค งั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะเริ่มวางกล่องแล้วก็เดี๋ยวเริ่มต่อสายนะครับ โอเค นี่วางกล่อง จอดน็อตเข้าไปให้แน่น โอเค วางกล่องใส่เรียบร้อย โอเคถ้าถ้าใครเอาขั้วนี้ไปคีบกับเครื่องปั่นไฟก็ไม่ต้องใส่กล่องก็ได้ครับหรือจะใส่กล่องเล็กๆไว้แล้วก็เอาไว้เก็บสายไว้นี้ก็ได้เป็นที่คีบโอเคอันนี้ มันติดตั้งเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้มันเป็นขั้นตอนการต่อไฟแล้วมันก็เป็นอีกเรื่องแล้วอันนี้แค่เราติดตั้งไดแล้วก็เอาสองไฟ สองสายทีนี้ไปคีบมันก็หมุนแล้วครับพอหมุนปุ๊บเราก็จะมาเริ่มติดตั้งอันนี้กัน โอเควิธีติดตั้งอันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเอา แผ่นอันเนี้ยนี่สอดเข้าไปในนี้ก่อน สอดไปในนี้ปุ๊บ ครับแล้วเราก็จะเริ่มเอาเกลียวอันเนี้ยที่มันเป็นเกลียวนะครับหมุนเข้าไปตรงนี้นี่หมุนเข้า โอเค หมุนเป็นเกลียวหมุนให้แน่นนะครับ พอแน่นปุ๊บแล้วเราก็เอาอันเนี้ยมาสอดเข้านี่ด้านล่างแล้วเราก็หมุนเข้า หมุนเข้ามันเป็นเกลียว นี่ หมุนเข้าแล้วก็หมุนให้แน่นเลยให้แน่นเลยแบบแน่นที่สุดเลยนี่แล้วเราก็จะได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้ครับที่คนยา ทีนี้เดี๋ยว ตัดคลิปต่อเดี๋ยวไปต่อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึง